เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอขอให้มีความสุข
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่พลังงาน random ในหัวข้อที่ว่าหลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเนาะเขารู้สึกถึงเราอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรที่เราไม่ได้คุยกันนะคะวันนี้เราจะมาเปิดอกเปิดใจนะคะของเขาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรที่ไม่ได้คุยกับคุณมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังประชดเขาหรือเปล่าหรือคุณต้องการแกล้งเขาหรือเปล่าหรือคุณต้องการทดสอบอะไรหรือเปล่าแล้วไม่ได้คุยกันแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นหรือว่างอนกันจริงจังคะวันนี้ขอเปิดพื้นดวงนะคะของคุณก่อน random นี้เป็นของชาวธาตุน้ำนะคะถ้าเป็นดูดวงส่วนตัวเราจะเปิดพื้นดวงเนาะถ้าเป็นการทำเกี่ยวกับ random คลิปแบบนี้นะคะพลังงานรวมก็ถือว่าเป็นการเปิดประตูดวงใจละกันเปิดประตูดวงละกันเนาะอ่ะ คนที่เป็นเจ้าของ random นี้นะคะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในราศีมีนนะราศีพิจิกนะคะแล้วก็ราศีกรกฎนะคะคนที่มีลัคนาอยู่ในกลุ่มราศีมีนนะคะลัคนามีนลัคนาพิจิกลัคนากรกฎฟังได้มาเป็นพลังงานมาแชร์ความรู้สึกหรือมาฟังเรื่องราวที่โชคชะตาจะเล่าให้คุณฟังนะคะมาเช็คแล้วก็ขออีกสักพลังงานไพ่หนึ่งนะคะเราขอเปิด ความรู้สึกของเขาแต่เราก็อยากเข้าใจให้มันชี้ชัดเนาะเราจะ ขยี้ดวงนะคะชี้ชัดได้ในกลุ่มของเกณฑ์ราศีที่ผูกสัมพันธ์กับ random นี้นะคะใครมาเจอ random นี้นะคะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน3เดือน6เดือนหรือว่าเป็นปีๆถ้าเจอในครั้งแรกถือว่าเป็นพลังงานตัดสินดวงชะตาของคุณในเรื่องราวบางเรื่องเท่านั้นเนาะว่าพอเป็นแนวทางนะไม่ใช่ตัดสินแล้วกันพอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณนะคะถ้าอยากชี้ชัดต้องดูดวงส่วนตัวเป็นสำคัญนะมา หัวข้อค่ะเน้นย้ำอีกครั้งนึงนะคะว่าหัวข้อพลังงานนี้ เมื่อเราไม่ได้คุยกัน เมื่อเราไม่ได้คุยกันนะคะหลังจากที่เราไม่ได้คุยกันเขารู้สึกถึงเราอย่างไรบ้างขอดูพลังงานหัวใจของคุณก่อนนะคะ คุณยังรักเขาอยู่อ่ะคุณรู้สึกดีอ่ะ คุณยังไม่อยากเสียเขาไปอ่ะแล้วงอนกันทำไมคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่า พยายามใช้เซนส์สัมผัสเขาส่องเราอยู่ไหมนะเขาถามคนอื่นอยู่ไหมนะเขาดูเราช่องทางไหนผ่านโซเชียลใดๆหรือเปล่านะ เอ้ยกลับมาคืนดีกันได้ไหมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคุณยังอยากกลับมาคืนดีอ่ะพลังงานคุณมีความรักเต็มเปี่ยมเลยอ่ะแล้วคุณก็มีความมั่นอกมั่นใจมีเซนส์ในตัวเองว่ายังไงซะเราทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องมาง้อเราเดี๋ยวเขาต้องคิดถึงเราถึงเราจะไม่ได้คุยกันแต่คุณมีเซนส์บางอย่างว่าเราทั้งคู่ไม่มีวันขาดจากกันหรอกเอ๊ะอย่างนั้นหรือเปล่าจ๊ะ ใช่หรอ ใช่หรือเปล่า อ่ะขอดูพลังงานราศีเขาหน่อยนะจ๊ะ ว้าวมีความเป็นราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูชัดอยู่นะเขาก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองเด็ดขาดอยู่นะคุณเขาสับสนวุ่นวายในใจเอาเรื่องอยู่แต่ถามว่ารักคุณไหมเขาก็รักคุณนะ แต่ว่าเดี๋ยวเหมือนกับว่าโชคชะตาอยากจะบอกใบ้นะว่าพลังงาน random นี้นะคะคู่รักของคุณที่คุณกำลังอยากรู้ใจเขานะคะไปเช็คมาหรือยังคะ เขามีเกณฑ์อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะแล้วก็มีพลังงานของคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎราศีเดียวกันกับคุณด้วยนะคะและแถมเอาความเป็นนักษัตรเนาะ ถ้านักษัตรที่พบเจอเนี่ยนะคะมีความเป็นมะแมจอมะโรงฉลูแล้วก็มีความเป็นชวดกุลมะเมียนะคะเข้ามาในเกณฑ์ตรงราศีถือว่าใช้ได้แล้วถ้าตรงแค่ตรงนักษัตรอย่างเดียวก็ใช้ได้นะแต่ถ้าตรงราศีและนักษัตรเป็นพลังงานอยู่ในคนเดียวกันนะคะถือว่า ต้องบอกเลยว่าแหมเหมือนการดูดวงส่วนตัวคุณเข้าไปละชี้ชัดเข้าไปแล้วนะมีตัวเลขบอกพลังงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะมีพลังงานของตัวเลข7เข้ามานะคะอาจจะเป็นความเกี่ยวพันกับคำว่าวันเสาร์ไหมเขาเป็นคนวันเสาร์ไหมคะหรือว่าเขาเป็นคนเกิดเดือนกรกฎาหรือว่าเลข7นี้อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเป็นจำนวนวันการคบหาจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีนะคะหรืออาจจะเป็นวันที่เขาสารภาพรักวันที่เราทะเลาะกันแล้วเลข7เนี่ยมันจะต้องเป็นเลขที่มีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาโดยที่คุณกับเขาอาจจะรู้กันแค่2คนเป็นวันสารภาพรักเปล่าเป็นวันที่เราเจอกันครั้งแรกก่อนที่เราจะสารภาพรักหรือเปล่าหรือว่าเลข7อาจจะเป็น4ตัวหลังทะเบียนรถ3ตัวหลังเบอร์มือถือนะคะเลขที่บ้านเลขที่คอนโดชั้นที่เขาพักเลขลงท้ายอายุหรือว่าช่วงอายุของเขาที่มาจีบเรานะคะลองดูค่ะมันจะมีเลข7ตัวเดียวเลยเข้ามาเป็นพลังงานที่คุณกับเขาเนี่ยเกี่ยวพันกันอย่างมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาเชื่อมโยงกันต่อนะ การพยากรณ์จากนี้เป็นต้นไปนะคะจะเป็นเรื่องราวหรือใช่ไม่ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะหรือว่าไพ่เล่าเรื่องอะไรก็ตามฟังไว้เป็นแนวทางค่ะบางคนก็ตรงตั้งแต่ต้นจนถึงจบนะคะบางคนก็บางช่วงบางตอนที่ได้ปลดล็อกความรู้สึกนะคะบางท่านก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงความสบายใจเข้ามาเป็นเพื่อนนั่นแหละก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ขอบคุณมากๆนะคะติดตามกันนะเอาที่สบายใจค่ะหรือว่าถ้าชี้ชัดก็มาดูดวงส่วนตัวแทนเนาะมาเช็คพลังงานกันได้เลยนะคะว่า ตอนนี้เอาจริงๆนะ คุณนะยังรักเขาอยู่แล้วคุณก็มีเซนส์ว่าเดี๋ยวเขาต้องมาง้อ ตัวเขาเนี่ยมีความชัดเจนมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ และเขาก็ยังคงรักดูคุณอยู่ดีนะเขามีตำแหน่งของความรักอยู่ด้วยแต่ว่าเขาสับสนเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยทำไมทะเลาะกันบ่อย ทำไมคุณกับเขาถึงมีพลังงานของความไม่เข้าใจกันแล้วทำไมบางครั้งเราต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนอื่นอ่ะไปต่อนะคะตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณไพ่สเตนนะคะเขาอยากมาง้อคุณแล้วค่ะแต่เขาก็ฟุ้งซ่านนะคะย้ำคิดย้ำทำว่าเขาควรจะง้อคุณดีหรือไม่ดีหรือจะเว้นระยะเอาไว้อีกสักนิดนึงนะคะบางครั้งอ่ะเขาก็มองว่าคุณอ่ะขี้หึง หรือว่า เข้าใจเขาผิดว่าต้องมีคนนั้นคนนี้การที่เขาคุยกับคนนั้นคนนี้จะต้องมีอะไรกันหรือเปล่าหรือใครเข้ามาทักผ่านโลกโซเชียลทำไมต้องทักคือมันเหมือนมีหลายเรื่องอะค่ะที่คุณกับเขามักจะงอนกันโดยเสมอแล้วมักพองอนเสร็จก็จบด้วยการที่ต่างคนต่างหันหลังไม่คุยกันบางคู่ก็เลือกที่จะเงียบกันบางคนก็เงียบกัน2วันขึ้นไปบางคนก็เงียบกันเลยเป็นสัปดาห์ก็มี7วันก็มีนะคะ บางคนก็พอผ่านไปแล้วสัก7วันเนี่ยมันก็มีความรู้สึกอยากกลับมาติดต่อกันแล้วนะคะถ้าบางคนผ่านถ้าใครที่เจอ random นี้ในครั้งแรกนะคะ ไม่ว่า random นี้จะผ่านไปเป็นวันเดือนปีเป็นกี่ปีก็ตามนะให้หมายความถึงพลังงานที่คุณอาจจะต้องลองไปปรับใช้นะคะ คุณจะมีความเกี่ยวพันกับ1สัปดาห์ถ้า1สัปดาห์แล้วยังไม่คุยกันน่ะ ไม่ดีแล้ว บอกแบบนี้ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยไม่ได้คุยกันมาเป็นเดือนแล้วหาเรื่องคุยเถอะค่ะ พลังงานของคู่ของคุณเนี่ยยังมีพลังงานฐานของความรักอยู่นะ เพียงแต่ว่า มันเหมือนกับว่าเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ชัดเจนแต่คุณยังมีความรักชัดเจนแต่เขามีความคิด มีเหตุมีผลชัดเจนเกินกับคำว่าความรักนำความรักแล้วแต่ถามว่ารักไม่รักแต่เขารู้สึกว่ามันว้าวุ่นใจมันมีพลังงานลบเวลาที่เราสองคนทะเลาะกัน แล้วเรามักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของความฟุ้งซ่านความคิดมากคิดไปก่อนคิดไปไกลนะคะแล้วมันก็ทำมันเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้วแล้วก็ตามง้อตามขอโทษกันมาหลายรอบแล้ว ใครก็ตามที่เจอ random นี้ถือว่าเป็นพลังงานที่อยากจะเตือนว่าถ้าเกิน1เดือนโอกาสที่จะ ตอบไม่ติดหรือถึงแม้จะต่อติดก็ใจไม่เหมือนเดิมสูงนะคะดังนั้น คำว่ารักอะบอกแบบนี้ดีกว่าถ้าคุณยังมองว่าตัวคุณกับตัวเขายังเป็นคนที่อยู่ในฐานรักเดียวกันนะคะ เราคือทีมเดียวกัน เมื่อเราเป็นทีมเดียวกันแล้วเราจะหักหาน้ำใจกันไม่ได้ ดังนั้นถ้าเรายังรักเขาอยู่ แล้วเราไม่อยากให้บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ ง้อก่อนแสดงว่าตัวเองผิดไม่ใช่นะการง้อก่อนเพื่อเป็นการประคองความสัมพันธ์แล้วเมื่อบรรยากาศมันดีเรามาคุยเคลียร์กันด้วยใจที่เปิดแบบสบายใจนะคะเพราะว่าถ้าคู่นี้ มันเหมือนทะเลาะกันซ้ำๆด้วยเรื่องเดิมๆอะแล้วไพ่ตำแหน่งโสดมันเยอะ บางครั้งการทะเลาะกันตอนนี้ เกาะง้อกันไปกลับกันไปกลับมามันก็ดีแหละแต่อย่าลืมนะคะว่าวันหนึ่ง การง้อกันวันหนึ่งมันจะมีพลังงานของใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วอาจารย์กังวลใจ เพราะตำแหน่งนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าบางคนก็ใช้ช่วงเวลานี้เป็นพลังงานบวกให้กับเขาก็ได้ หยออย่าคิดมากเลยนะตัวเองอย่าคิดมากเลย กลับไปคุยกันนะซึ่ง มันมีหลายคู่เลยนะคะที่พ่ายแพ้คนที่พูดดีให้กำลังใจ มันมีหลายคู่นะต้องระวังแล้วพลังงานตัวนี้บอกเลยว่าคุณมีใจที่รักเขา และ คุณก็มี คุณกำลังต้องรอการง้อเนี่ยแต่ว่าเขาขึ้นด้วยไพ่ใบใหญ่แบบนี้นั่นหมายความว่าเขาเริ่มทบทวนความสัมพันธ์แต่ยังอยู่ในฐานของความรักเขายังรักคุณอยู่แต่เขาทบทวนความสัมพันธ์ทบทวนเรื่องราวที่มีปัญหากันมันซ้ำซากต้องระวังนะเอาไปปรับใช้นะคะง้อก่อนไม่ใช่ว่าผิดนะคะบางทีเพื่อนกันมาสายเรายังหยวนเลยไม่เป็นไรแกด่านิดหน่อยหยวนแต่กับแฟนเราอ่ะ อะไรหยวนได้หยวนนะถ้ามันมองแล้วมันหยวนได้นะแต่ถ้าตอนนี้เราไม่คุยกันเราลงไปฝ่ายเริ่มเพื่อจะได้มาคุยกันในบรรยากาศที่ดีหันหลังให้กันแบบนี้เปิดช่องให้ตายอยู่หมดนะ เดี๋ยวมคปดนะ ขอเช็คโอ้ยนี่ไงไพ่เดทเกิดขึ้นมันน่ากลัวจริงๆการทะเลาะกันบางทีมันมีใจที่มันเหมือนกับว่าด้านชาหรือว่า อิ่มตัวเนี่ยต้องระวังไพ่เดทขึ้นนี่ต้องระวังเส้นทางความรักนะคะไพ่ Temperance เหมือนกำลังโชคชะตากำลังเตือนว่า warning ค่ะเหมือนการแจ้งเตือนอะว่า ไปปรับความรู้สึกกันเดี๋ยวนี้นะปรับสมดุลเข้ามาเดี๋ยวนี้นะถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมเขารักเดี๋ยวเขาจะง้อคุณค่ะเขาจะง้อคุณแน่ๆเพราะเขายังรักคุณอยู่เนี่ยตามง้อแน่ๆแต่การง้อของเขามันเหมือนกับว่า มันไม่จบ เนี่ยเขาตกเป็นตำแหน่งฤาษีเขาเป็นไพ่ของจักรพรรดิเป็นไพ่ฤาษีแบบเนี้ยคือเริ่มมีความคิดเริ่มทบทวน เนี่ยแล้วก็เริ่ม ทบทวนแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเป็นแบบนี้มันสุขหรือมันทุกข์ ตอนนี้ยังรักกันอยู่มันจูนติดง่ายค่ะ แต่ถ้าเขาทบทวนบ่อยๆเข้า อาจารย์มองว่ามันไม่ดี ไม่ดีเลยนะคะ ง้อก่อนค่ะง้อก่อนง้อก่อนดีกว่าพลังงานตอนนี้อยากให้ง้อก่อนนะคะ ถ้าคุณรอเขาง้อเนี่ยเขาง้อแน่แต่ไม่รู้ว่าจำนวนเดือนที่ห่างกันเท่าไหร่อันนี้ต้องเจาะเป็นพลังงานแต่ละคู่ไปนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนไพ่ชุดใหม่ดีกว่านะ เพราะว่าถ้าไม่เกินเดือนน่ะ ง้อเลยรีบๆเลยแต่ถ้าเกินเดือนแล้ว อยู่ในจุดที่ อิ่มตัวเหมือนกันนะต้องระวังจริงๆแล้วก็ไม่ควรเกิน7วันนะคะ ขอดูต่อมาค่ะถ้าใครมาเจอแรนดอมนี้รีบง้อเนาะอ่ะ เราไม่อยากง้อเขา ถ้าคุณไม่อยากง้อเขาจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไง นี่ภาพนี้คือคำตอบเลย ทุกอย่างมันก็สูญเปล่า ความรักที่ผ่านมาก็สูญเปล่า การที่เราเทหัวใจซึ่งกันและกันก็สูญเปล่าคำมั่นสัญญาที่พูดคุยกันก็สูญเปล่า การที่เราอยากจะวาดฝันว่าเราอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆทำธุรกิจร่วมกันก็สูญเปล่า พลังงานของคุณอยู่ในจุดที่น่ากังวลใจ ไพ่บอกว่า ทุกคนมีเพื่อนนะมีเพื่อนที่ปรารถนาดีมีกำลังใจอยู่รอบข้าง คุณจะคิดได้ยังไงว่าตอนนี้เพื่อนของเขากำลังจะบอกอะไรกับเขา มันอาจจะมีทั้งเพื่อนที่บอกให้เขารีบกลับมาง้อคุณกับมีเพื่อนที่บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวก็พอ คุณก็เช่นเดียวกันคุณก็มีพลังงานของเพื่อนขึ้นมาในดวงเหมือนกันนะคะแต่เชื่อว่ารอบนี้เขาน่าจะกลับมาง้อแต่การง้อครั้งนี้นะคะมันน่าจะเป็นการง้อที่คุณอาจจะต้อง ปรับตัวเองด้วยอย่าให้เขาปรับอย่างเดียวเนาะไม่ว่าใครจะผิดจะถูกเอาเป็นว่าต่างคนต่างปรับเข้าหากันจะดีที่สุดนะคะ เนี่ยต่างคนต่างมีเพื่อนเนี่ยต่างคนต่างมีพลังงานของเพื่อนมันมีทั้งเพื่อนกลุ่มดีและเพื่อนกลุ่มไม่ดีอันนี้ต้องเข้าใจเนี่ยเพราะมีพลังงานของบุคคลอื่นที่ต่อต้านด้วย ดังนั้นเมื่อเกิดการต่อให้เป็นกลุ่มเดียวกันก็ตามเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นคิดกับเพื่อนของเราอีกคนไปปลอบเขาอย่างไร หรือว่าเขาไปฟังคำปลอบโยนจากใครหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ยังดูแลพลังงานความรักยังอยู่นะคะยังซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ยังมีใจที่รักกันอยู่ยังมีใจที่อยากโอนอ่อนผ่อนตามหรืองอนง้อกันอยู่ก็ง้อได้เลยนะคะจากนี้ไปเขาจะทำอย่างไรกับเราเขาจะ take action อย่างไรกับเราเขาจะพยายามเข้าหาคุณอย่างเต็มที่นะคะอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าเขามันมีบาดแผลในใจเหมือนกันเนาะเขาไม่รู้ว่าจะต้องทะเลาะกันซ้ำแล้วอาจจะแยกทางกันไม่คุยกันอีกหรือเปล่าถ้าทะเลาะกันครั้งต่อไปเนี่ยบางทีนะเขาอาจจะห่างคุณมากขึ้นอ่ะบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะการง้อครั้งนี้เหมือนเขาเต็มใจและตั้งใจว่าเขายังรักคุณอยู่และเขาก็พร้อมที่จะพูดคุยกับคุณ พร้อมที่จะคุยกับคุณอยู่แล้วแต่ถ้าทะเลาะกันเรื่องเดิมๆเอาเป็นว่าถ้าคุณงอนง้อกลับไปกลับมาเนี่ย ถ้าเข้าครั้งที่6มีปัญหา แต่ถ้ารู้สึกว่าเราเพิ่งทะเลาะกันใหญ่แค่2ครั้งก็ยังคงน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะแต่ก็ไปดูจำนวนเดือนด้วยนะคะว่าจำนวนวันด้วยนะคะว่าเราไม่ได้คุยกันมากี่วันแล้ว ไม่ควรเกินเดือน หลังจาก7วันต้องหาเรื่องคุยแล้วแต่ถ้าใครเกินเดือนเนาะแนะนำให้เป็นมาเจาะดวงดีกว่านะน่าจะมีการผันแปรของดวงชะตาค่อนข้างสูง อ่ะจากนี้เป็นต้นไปความรักของเราถ้าเขามางอแล้วฉันควรจะทำอย่างไรคุณควรจะทำอย่างไรเมื่อเขามางอมีความสุข temperance ค่ะปรับสมดุลนะคะให้อยู่ตรงกลางของความรู้สึกซึ่งกันและกัน เขาก็จะกลับมาสดใสร่าเริง แล้วคุณก็จะกลับมามีความรักความสัมพันธ์เหมือนเป็น Two of Cups เหมือนเป็นพลังงานที่ดี เราก็จะได้กลับมาพูดคุยกัน คุณก็ปรับเขาก็ปรับแล้วเราจะได้มาเป็นคู่กันเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ในเส้นของความรักที่ดีค่ะ แต่ดูเวลาที่อาจารย์แนะนำด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของความรักแล้วก็ความรู้สึกนะคะที่มันเกิดขึ้น ถือซะว่ายังมีเกณฑ์ปรับกันได้อยู่นะ แต่ต้องรีบนิดนึง แล้วก็ไปคำนวณฐานดวงของคุณว่าเราไม่ได้คุยกันมานานแค่ไหนแล้ว ถ้าอยู่ในช่วง อยู่ใน 7 วันก็คุยกันเถอะค่ะ ถ้าเกิน 7 วันแล้วก็รีบคุยเลย แต่ถ้าเกินเดือนแล้วอันนี้อันตรายหน่อยนะคะ เพราะมีตาอยู่ที่จ้องแฟนเราตาเป็นมัน มา ในความละมุนละไม มาในความเห็นอกเห็นใจด้วย ทีนี้มันจะไปกันใหญ่ มันจะกู่ไม่กลับ มันจะเรียกไม่มา มันจะอยากคุยแล้วเขาก็ไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุยกันนะ ยังมีฐานความรักอยู่ ยังมีใยสัมพันธ์ ยังมีใยรักกันอยู่นะคะ คุยกันได้ตอนนี้จะดีที่สุดเลย ถ้าใครเจอ random นี้ปรับความเข้าใจทันทีเลยดีกว่า จะได้กลับมา เชยเขาเรียกอะไรกลับมากอดกันใหม่ กลับมารักกัน กลับมาจุ๊บจิ๊บจุ๊บจับกันใหม่นะคะ เป็นพลังงานใจให้ค่ะ ใครเอ็นดูอาจารย์สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นเป็นปุ่มที่ปลอดภัยกดได้ทั่วโลกนะคะ กดเป็นพลังงานสนับสนุน random นี้ หรือว่าจะแบ่งปันก็ดูคำอธิบายใต้คลิปได้เลย หรือใครอยากแชร์เป็นพลังงานดวง เป็นพลังงานบุญแชร์ได้เลยค่ะ หวังว่า random นี้จะทำให้คุณได้แง่คิดแล้วก็ ความสัมพันธ์กลับมาราบรื่น จบแบบ happy ending นะคะ มันอยู่ที่คุณค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่กองไพ่กองนี้ว่าจะทำให้คุณจบ happy ending แต่มันอยู่ที่คุณปรับ มุมมองณเวลานี้เป็นคุณก็ได้ค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับการเริ่มที่จะให้ความสัมพันธ์กลับมาคุยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ